กลับมาวังเวียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็มาเที่ยวที่ถ้ำนางฟ้ากันค่ะ ก่อนเข้าถ้ำก็จะมีสะพานนะคะ สะพานสีฟ้า ข้ามแม่น้ำ โอ้ สวยงาม ไม่หมดเรี่ยวไม่หมดแรงกันเลยนะสาวๆกลุ่มเนี้ย
ไม่หมดเรี่ยวหมดแรงพวกนี้พวกทีมวัยรุ่นค่ะ
ฮะ สาวๆเที่ยวกันอายเลยนะ
วัยรุ่นทั้งนั้นเลยวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
โอ้โหดูสิเนี่ย เจ๊พามา ตอนนี้เราก็มาเข้าถ้ำนางฟ้าแล้วนะคะ อืม มีผู้บ่าวใจดีพาเรามา
ได้นำเที่ยว
อ่า
ข้างในจะเป็นรูปสัตว์รูปอะไรมีเยอะเลย
อ๋อ
รูปพระฤาษี
โอ้ยพรม
อ่า
นางฟ้า
น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์
อ่า บรรยายไปด้วย นี่จะไปทำ YouTube นะ เดี๋ยวจะไปชวนคนมาเที่ยวให้
ได้ได้ได้จัดใจ
สวยมากเลย
เออ
จัดใจ
เนี่ยเขาตื้อให้มาอยู่
ไม่มาได้ไงสวยมากเลยอ่ะแล้วมันเดินง่าย
โอ้
เอ่อข้างในสบายสะดวกสบายเลย
เขาตื้อให้มาอยู่
เจ้าของร้านก็บอกให้
สบายใจไทยแลนด์
อ่า
มา
เลยไทยแลนด์ชอบมากเลย
อ้าวถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปมาสาวๆ
อ่า
อ่าถ่าย
เอาจอง
เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้
เจ๊
เหมือนนางฟ้าจำแรง
ได้น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์
เจ๊เจ๊
จริง
ด้วย
มาตรงนี้กันเร็ว
ๆเหมือน
เขาถึงได้ชื่อว่า
เหมือนนางฟ้า
ๆเนี่ย
นางฟ้า
มามาทาง
จำแรงเลย
ใช่ใช่
นี้ไอ้ไอ้
เออ
สวยมาก
ไอ้มาทางนี้เด้อ
อ่าไปทางนั้นก่อนครับเพิ่นเข้ามาเพิ่นจะบรรยายให้เลย
อาเจ๊เจ๊ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
อืม
มากเลย
นั่นแหละนั่นนั่นเอากล้องให้เขาแล้ว
โอเค โอ้สวยมาก
สวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
หายมงคลอะไรตรงไหน
ตรงนี้เลย
อ๋อ
อ้าวรูปรูปที่แปลกประหลาด
ย้อยย้อย
อ้า
อื
เหมือนเลยเหมือนเลย
ม
ศิวลึงศิวลึง
เห็นไหม
เออ
ศิวลึง
ไม่ได้หรอกใครจะไวกว่าเนียนน่ะ ไม่มีแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ
มงคล้มากเลย
ย
มีมีที่นี่ที่เดียวนะเป็นแบบนี้
ยาวก็ขนาดนี้
เออ
ยาวขนาดนี้
เออ
เหมือน
อะไรอะไรก็เห็นก่อนล่ะ
เช้า
เลย
นี่เหรออ๋อ
อ่าจะเป็น
นี่ไง
เหมือนช้าง
เทพศิวลึงอยู่ด้วยค่ะ
ถ้ำนางฟ้าค่ะ วังเวียงนะคะ
สวยมาก
ใครมาเที่ยววังเวียงก็อย่าลืมเข้ามาชมกันนะคะ เจ้าของใจดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ถ่ายทางนี้ให้ด้วย
ธรรมชาติสรรสร้างจริงๆเลย
อ๋อได้ได้ได้
อ่าอ่าถ่ายขวางก็ได้นะ
โอเค
มาเร็วเจ๊
ถือว่าพลาดถือว่าพลาด
เสียใจเลยนะจ๊ะ
แหม
ไหนอะถ่ายตรงไหนอะ
พลาดเลยนะจ๊ะ
โอ้ยทำไมสวยขนาดนี้ ไอเนียนถ่ายมาตรงนี้มั่งสวยมากเลยค่ะ
ใช่ ได้น้ำมนต์เต็ม
love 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 เลยอ่ะ love มาก
หนึ่งสอง
โอ้ยทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆ
เหมือนเอาปูนมาทำเลยอ่ะ
เนี่ย คนสวยๆก็เลยจะได้มาเจอสิ่งสวย
เนาะเจอของสวยๆโอ้ถ้าพี่อ้อยไม่เข้ามานะพี่อ้อยเสียดาย
สวยมากเลยอ่ะ
ๆเออ
แย่
ไม่แล้วคือไม่ไม่อับไง
เนาะมันแบบ
ใช่
แล้วมันเดินสบายไง
จิตรกรรมฝาผนังจริงๆเลย
เขาตื้อให้มาจะไม่มาเขาก็ตื้อให้มาโอ้
อันนี้ อันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นรูปของพระฤาษี
โอ้ใช่ใช่เลย
ถ้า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 เรา
อ๋
ดูใน
พระ
อ
อันนี้จะเป็นพระ
ฤาษีโอ้ยพระ
ใช่ใช่
ฤาษีเลย
ฤาษีจริงๆ
อันนี้จะเป็น
ใช่ใช่
แอนเดี๋ยวเขายังส่งน้องนี่มาเป็นเพื่อนเลยเห็นไห
อ่า
อ่าใช่
มล่ะ
อือหือมีไกด์พามาด้วย
ใช่
มีพระฤาษี
ดูเลยนะ บอกสวยข้างในสวยนี่ให้ให้เด็กให้น้องพามา
เออ โอ้ยไม่เคยมีอะไรสวยเท่านี้นะทำนางฟ้าจริงๆนะเจ๊กุ้งนะสวยมาก
ไอ้ ไอ้น้องก็เดินนำหน้าริ้วเลย
สวยมากเออสวยมาก
เออ
นางฟ้า
ถ้าใครใครได้มาวังเวียงแล้วไม่ได้มาดูถ้ำตัวนี้
เสียดาย คือมาไม่ถึงเนาะ
ถือว่ามาไม่
มาไม่
อ๋
ถึงเลยใช่
จบมาไม่ถึงเนาะ
อ
ทำนางฟ้าจริง
เพราะว่าข้างในจะเดินสะดวกแบบนี้เลยสบาย
เออใช่สว่างด้วย
ชิวๆเลย
ชิลๆเลย
เข้ามาข้างในเย็นบรรยากาศก็เย็นสะดวกเลย
เย็นสบายแล้วไม่อับเลยอ่ะ
อืม
ไม่อาบ
อืม
อืมสวยสวย
โอมมากเย็น
สวยมากเลย
ๆถ้าใครมาวัง
เนาะ
มันจะเป็นหิ่งห้อยหิ่งห้อย ถ้าจะดูก็ดูได้แต่ว่าต้องได้ระวังนิดนึง
ไปดูกัน
ดูอะไร
ไปดูไทยของนางฟ้า
อ่าถ่ายสุดถ่ายอะไร
โอ้ เป็นม่านเป็นหนวดปลาหมึกด้วย
นี่ถ่ายรูปไหมดูดูหน่อยเด้อ
อ่าสวยนะ ถ่ายถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เออ
ถ่าย ถ่ายถ่ายถ่าย
เออถ่ายไม่สวยมันมัว
โอเค
ต้องของเจเนียนสวย
มามามาก็
ถ้ำนางฟ้านะจ๊ะ สวยจริงๆจ้า
ระวังนะมันลื่นนิดนึงนะ
โอ้
อันนี้จะเป็นรูปของสุนัขตัวนี้ สุนัขเป็นหมา ตัวนี้
อืม
โหทำไมสวยขนาดนี้
จะเป็นหมา
อืม
รูปของหมาเลย
อืม
อันนี้จะเป็น อ่า
ตรงนี้เป็นไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นพญานาคอ่า
อืม
ตัวนี้จะเป็นหมา
อืม
อันนี้จะเป็นเสือข้างบนน่ะเสือ เสืออ้าปาก หัวเสือ
ถ้าถ้าเราเดินค่อยๆ แล้วก็สังเกตจะเห็นหมดเลย
search ยังไงก็ไม่ได้ไง
ยังถ่ายวิดีโอ
จะเดิน จะเดินออกไปทางนั้นไหม
ได้ได้
หรือว่ากลับกลับเลย
พาไป พาไปไหม
แต่ว่าออกไปมัน
ไกลไหม
มันจะตามมา
จะ สองร้อยสามสิบเมตร
เอาไกล
สองร้อยสามสิบเอง
ไกลกว่าตรงนี้แต่สวยไหม
ใช่ใช่
ก็แค่สองร้อยสามสิบเมตร
ก็ไป ไปตามป่า
อ้าวสองร้อยสามสิบเมตรเองไม่ไกล
โอเคไปเนาะโอเค
ไม่แล้วป่ามันน่ากลัวอันตรายหรือเปล่า
อ๋อสองร้อยสามสิบเมตรเองเป็นทางออก
มันมันมันจะเป็นทางออกออกออกถ้ำเฉยๆ
พาไปดิพาไปพาไป
โอเค
มันอันตรายหรือเปล่า
เพราะว่า
ไม่ไม่
ถ้าเราออกไปทางนี้มันจะมีมีมีรูปเต่า อยู่ข้างข้างบนนี้
อ๋อ
ให้น้องพาไป
โอ้ย สาวๆกลุ่มนี้สุดยอดเลย
ไปไปไปมาต้องมาให้สุด
โอ้โห
มาให้สุดเนาะ
เขา
ใช่
โอเค
สุดยอดเลย
เขาอุตส่าห์เขาอุตส่าห์เป็นไกด์พาเราเที่ยวนะเนี่ย
ปีนเขาเข้าถ้ำ ล่องเรือ
สนุกสนาน
โอ้จิ้งหรีดสวยมาก
กระโดดน้ำ
ไปถ่ายรูปกลับมาด้วยลอดถ้ำ
ปกติเขาจะออกทางที่เราเข้านะคะ แต่สาวๆกลุ่มนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยอมค่ะ จะต้องเอาให้สุดๆ ทางออกทางนี้ก็จะ ซอกแซกนิดนึง
ปีลงมาแบบว่า เป็นอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อุ้ย
อ่ะ
เจ๊เจ๊
จ้า
หนึ่ง
ทะลุออกมาจากถ้ำ
ดู
หนึ่งสองสามโอ
มามาเต้
โอ้ยเหมือนป่าอเมซอนเลยค่ะ
เคเข้าไปเลย
ถ้ำนางฟ้
อ่ะด้วยด้วยด้วย
โอ้โห
า โอ้โห
มามา
สุดๆเลยนับถือพวกคุณจริงๆเลย
อันนี้อันนี้จะเป็นบรรยากาศสด
อ่ะเจ๊
ข้าม
โอ้โห สุดยอด
กลุ่มนี้เขาไปไหนเขาต้องสุด
โอ้โห
ไปเลยนะ
ๆจะมากลับทางเดิมเหมือนเดิมทำไม
ไปลูก
สวยมากค่ะ
มันต้องเก็บอะไร ต้องเก็บ
มาปีนไหม
จะอิ่มใช่ไหม
ๆมีมีมี
เออ ถึงจะจบ
เหรอ
งั้นไม่จบ
อ๋อคนชอบปีนหน้าผาก็มาที่นี่
คือคือแนะนำเขาเลยว่า
ใช่ใช่ตรงนี้จะเป็นจุดปีนหน้าผา
แนะนำเลยถ้ำนางฟ้าเลยอ่ะ
นี่เขามีซิปไลน์นะ รอบเขาห้าร้อยบาท
เฮ้ยแต่ถ้ำนางฟ้านี่เด็ดสุดนะเนี่ยก็จะกลับแล้วเนี่ย
มันมันจะเป็นล็อกเป็นล็อกเลยปีนขึ้นเลยไปตามตัวนี้แล้วก็ออกไปทางนั้น
อ่า นี่ปีนผาเลยเนาะ นี่สำหรับคนที่นักปีนป่ายอ่ะ
อ่า
นักปีนป่ายผาโอ้ยโอ้ยน้องไม่ทำไมผาเออมา
เลยต้องได้มาดูเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ไปเลย
โอเค
ถ่ายเลย
ได้
ในหัวสมอง
ภาพความทรงจำในชีวิตเลยเนี่ย
ตัวนั้นจะเหมือนจะเหมือนเราเอาหินมันเป็นธรรมชาติเหมือนกับที่อ่าเราก่อกันเจือนก่ออะไร
อืม ธรรมชาติ เอ
โอ้ย
อก่อกัน
อ่
ที่นี่ขอบ
เออ
า
อกว่าสวยมากเลย
สวยที่สุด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 
สดสด
อ่า เดินมา
ได้ได้ได้มา
นี่กำลังจะออก
ทางออกถ้ำ
ไป
มา
สวยมาก
ไปทางออก
เออมาโอ้โหใครเป็นเจ้าของที่เนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ
มาแล้ว
สวยเลยอ่ะ สวยมากๆ ขอบคุณนะคะท่านเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ชอบอะชอบที่เขามันไม่มีความอับมันระบายอากาศดีอะไรดีหมดเลยอะอือฮึ แล้วทางก็เดินสะดวกไม่เหมือนถ้ำทั่วๆไปต้องปีนป่าย
โอ้โห สวยมากค่ะ ยอมรับเลย สวยสุดๆ วันนี้ประทับใจสุดยอดเลยค่ะ ถ้ำนางฟ้านะคะ อย่าพลาดมาวังเวียงแล้วถ้าไม่มาถ้ำนี้พลาดแน่นอน มันไม่ได้ขึ้นเขาไงเจ๊
อ่า
เนาะ
เดินทะลุถ้ำออกมานะคะ ก็จะมีทางเดินป่านะคะ เขาบอกว่า สองร้อยสามสิบ เมตร
ชลีถ้ำ ที่ทำงานของนางฟ้า
ก็มันมืดแล้ว อันนี้ที่ทำงานของนางฟ้า
ใช่ใช่
โอ้ที่นอนของนางฟ้าเขาจะสวยน่าดูอะเนาะ
นางฟ้าจะอยู่ตรงนั้น
อ่ะ ค่ะ นี่เราก็เที่ยว สปป.ลาวกันครบแล้วนะ กี่วันเนี่ย เรามากันกี่วัน
แปดวันแล้ว
วันนี้วันที่แปด
โอ้โห
วันที่แปดแล้วค่ะ
ค่ะ
แปดวัน คนอื่นเขาเที่ยวกันสี่วัน เราเที่ยวกันแปดวัน
แปดวัน ตอนนี้ยังอยู่วัง
วัง
วัง
วังเวียง
เวียง
อ่า
เวียง แล้วก็พักอยู่ที่โรงแรมจำปาทองเนาะ
อ่า
วิวสวยมาก พรุ่งนี้เช้าค่อยค่อยดูวิวสวยๆของของโรงแรมนี้ดีกว่าว่า วิวสุดยอด
จ้า
สวยสุดคือถ้ำนางฟ้า
อ่า
สวยสุดก็คือถ้ำนางฟ้าที่ประทับใจที่สุดที่มาวังเวียงเนาะ
จ้า ก็เดี๋ยววันนี้เราจะปิดคลิปกันแค่นี้เนาะ ก็ อ่ะฝากซิ
อย่าลืมฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ
ยาย่าศิลาค่ะ
จ้า
สบายดี
สบายด
สบายด
ไปี
บ๊ายีบา
เวียงจันทน์
บ๊ายบา
ย
ย
วังเวียง วังเวียงบ๊ายบายบ๊ายบาย
วังเวียงนะคะ